สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านครับสวัสดียามเช้า นี่ครับมายามหนูครับ ดักไว้ไม่กี่หลังครับหมายหายากเหลือเกิน หมายที่ผมมาดักวันนี้เป็นเนี่ยครับข้างๆมันจะเป็น ป่าอ้อยครับเขาตัดแล้วเรียบร้อยแล้วผมก็ เมื่อก่อนขี่รถผ่านบ่อยครับ ก็เลยสังเกตว่าเออเขาตัดแล้วอ้อยมันน่าจะโล่งครับหนูข้างในน่าจะมีพอเขาตัดเสร็จปุ๊บ หนูมันต้องหาที่ใหม่ครับเพราะว่าที่เก่ามันโล่งแล้ว นี่ครับ ก็เลยเป็นคะนานี้ครับ หญ้ารกๆกว่าเขาครับอยู่ใกล้อยู่ใกล้มากที่สุดผมก็กะว่ายังไงหนูมันต้องมา อาศัยอยู่นี่ก่อนแน่ครับรอ รออ้อยโตหรือรอเขาทำนาครับ มาเดินดูเมื่อวานครับเจอร่องรอยการกัดใหม่ๆขี้ใหม่ๆคุยใหม่ๆครับก็เลยดักไว้ หมายมีน้อยครับดักไว้แค่ห้าหกหลังครับ ส่วนจะได้ตัวไม่ได้ตัวก็อีกเรื่องนึงครับขอให้มันหมานครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันเลยครับ Let's go ครับ ลุ้นไปด้วยกันเลย หลังแรกเป็นยังไงหลังแรกเป็นยังไง มันมีรอยคุยรอยกัดครับแล้วก็ดู ที่คุยใหม่ๆกัดใหม่ๆครับมีตัวแน่ครับแต่ผมไม่รู้ว่าหนูอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ไม่ได้ต้องลองเสี่ยงดูครับ ไม่ลองก็ไม่รู้เนี่ยครับรอยคุยครับ อันนี้โดนไหม อะชึบอือหือ อันนี้ไม่โดนครับ กะเอาวิ่งซ้ายวิ่งขวานี่ยังไงก็เจอผมแน่แหละ แต่ไม่มาครับ ไม่มานี่ก็ไปโดนอันอื่นแหละ อยู่สี่ห้าหลังห้าหกหลังครับ หมายก็หายากเหลือเกินหนูก็จะหายากครับ ผ่านสมรภูมิมาหลายสมรภูมิครับน่าจะรู้ดีหนูด็อกเตอร์ครับ ไปครับ นี่ครับหญ้ารกๆครับ ใครออกหาหนูก็ safe safe กันหน่อยนะครับ เสียวขาแทนครับ เนี่ยรอยมันร่องมันวิ่งนะครับเป็นร่องมาเลยเนี่ยนี่นี่เป็นร่องครับ น่าจะมีตัวครับตัวน่าจะมาไม่ถึงน่าจะติดกับข้างหน้านู้นหรือเปล่าคิดในแง่ดีครับ ไม่รู้อะ คอยได้เสียวคอยได้เสียว นี่ครับนี่รอยมันคุยมีตัวแน่ครับนี่ คุยใหม่ๆครับคุยใหญ่ๆอย่างนี้ผมผมว่านั่นจะหนูใหญ่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่มันมันคุยรู้ใหญ่จัง นี่ครับ นี่รอยคุยใหม่ๆเลยครับ เห็นไหมครับ หาหอยหาอะไรตามขนงคนาครับหาหอยหาปู โอ้นี่ครับเห็นเละเลยคุยมาคืนแน่เลยครับนี่ มีตัวครับอย่างนี้ นี่น่าโดนครับ มีร่องรอย เราก็มีมีร่องรอยเราก็ได้ลุ้นครับ ได้ตัวไม่ได้ตัวก็อีกเรื่องครับออกมาก็ได้ลุ้นแล้วครับ มีแต่ออกนอนอยู่บ้านก็ไม่ได้ครับ เอาแล้วเอาแล้ว อยู่ไหนหนอ นู่นครับโอ้โหรอยกัดครับขาวเลยมีขี้ด้วย เป็นหนูครัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อแล้วผมดักไว้ตรงไหนเนี่ย ลมมันพัดแรงนะครับขออนุญาตหาก่อนครับ นู่นเจอแล้วครับ ลมมันพัดมาบังไม่โดนครับ โอ้นี่ครับกัดใหม่ๆเลย รอยกัดคุยๆขาวๆนะครับเต็มเลย มีขี้เลยครับแต่ไม่โดนครับ หนูกินเหยื่อยากครับเดี๋ยวนี้ เจอหมายหมายว่าหายากแล้ว ได้ตัวหนูยากกว่าครับ ไม่เป็นไรครับสะสมประสบการณ์ไป นี่ครับหญ้าเขียวๆแล้วกัดครับ นี่ ท่านผู้ชมว่ามีตัวไหมเนี่ย หญ้ายังเขียวอยู่เลย นี่ครับ กัดแหลกร้านเลยอ่ะ นี่นี่คุยเมื่อคืนแล้วครับนี่ นี่ครับ มันน่าโดนเหลือเกิน แต่ไม่รู้รูอยู่ไหนครับมันไม่เป็นร่องเลยมันคุยให้มั่วครับ ถ้าเป็นร่องมันพอดักทางร่องได้ครับ เอาฟ้าผ่ามาลงร่องได้อันนี้มันไม่มีร่องครับผมก็ไม่รู้จะดักยังไง อะชึบ ปวดร้าวอันนี้ก็ไม้โดนครับ เอาแล้ว ล้างไม่ดีอีกแล้วสิ เงียบๆเหลือเกิน มันลอยคุยลอยกัดมันน่ากินมากครับแต่มันไม่กิน นี่ครับกัดหญ้าแหลกเลย ล่องมาข้างในนู่น หนูเล็กหรือเปล่าครับอันนี้ ไม่แน่ใจนะครับ กัดหญ้าแหลกมาครับ อืม หูนี่ครับ ร่องรอยครับ มีตัวนะครับอย่างนี้ นี่ครับรอยขุดหาหอยหาอะไรมากินครับ อืมออกมาจากในครับ มันน่าโดนครับแต่มันไม้โดน ผมก็ไม่รู้จะดักยังไงแล้วจะมีทางนะจะเอาฟ้าผ่ามาครับฟ้าผ่ายังอยู่สี่ห้าอันครับ ตรงนั้นก็พังหมดหายมั่งครับหมาคาบมั่ง อันนี้ดักหน้ารูเลย โอ้โหอันนี้ก็ไม่กินครับ ฝนมันลงด้วยเมื่อคืนครับ เนี่ยคุยคุย รูมันอยู่ข้างในหรือเปล่าผมไม่รู้แน่ใจครับนี่นี่น่าจะรู้ครับ รูไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเป็นหนูครัวครับ ไม่โดนครับ เฮ้ย หาย กินยากกินเย็นครับหนู หาหมายว่ายากครับได้ตัวยากกว่าอีก ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้ลุ้นได้เสียวครับชมบรรยากาศ สูดอากาศยามเช้าครับ นะครับไม่ร้อนเท่าไหร่แดดลงมาหน่อยครับครึ้มๆนะครับเมฆก็ครึ้มๆหน่อยๆครับ ฝนจะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้ครับคืนนี้ จะได้สักตัวไหมหนอจะได้สักตัวไหมหนอ นี่ครับแล้วกัดเห็นไหม นี่ครับกัดใหม่ๆขาวๆน่าจะมีตัวนะครับ โอ้โหอันนี้ก็ไม่โดนครับอันนี้เปลี่ยนเป็น เหยื่อขี้ใต้นิ่มครับขี้ใต้ก็ไม่เอาครับ หัวเชื้อไม่เอาขี้ใต้ก็ไม่เอาอีกนะครับรอยกัดคุยมันยาวเลยครับ เอ๊ะ หนูอะไรหนอเหยื่ออะไรก็ไม่กิน นี่ครับร่องรอย ร่องรอยการคุยเยอะมากครับนี่นี่รอยขี้มันครับหนูน่าจะตัวรุ่นๆอยู่ครับเนี่ย น่าจะเป็นหนูครัวหรือไง คุยตลอดแนวเลยครับตลอดคันนาเลยไม่กินครับ จะได้กินเจซะมั้งผมอันนี้ ไม่เอาเลยครับ นี่ครับรอยคุย นี่ครับรอยคุยแหลกลานเลยครับนี่ นี่ครับนี่ก็รอยคุยนะครับ นี่คุยเมื่อคืนเลยครับนี่ แปลกใจทำไมไม่กินเหยื่อ โอ้คุยแซ่เลยครับ มันไม่กินเหยื่อครับ เหยื่อสดเหยื่อปูเหยื่อหอยก็หายากครับน้ำแห้งหมดแล้ว ปลาเปอก็หายากแล้วครับน้ำในห้วยแห้งหมดเลยครับรอหน้าฝนน้ำมาอย่างเดียวครับแถวบ้านผม ช่วงนี้ก็ หาดักหนูพอได้อยู่ได้กินไปก่อนครับ นี่ครับ ขยับมาอีกหน่อยนี่หลังสุดท้ายแล้วครับ เมื่อกี้อยู่ตรงนู้นครับกอหญ้าตรงนู้นนะครับเป็นแนวนะ ตรงนู้นห้าหลังแห้วหมดเลยครับ <laughs> ผมก็เดินเดินมาครับตรงนี้เจอร่องรอยหลังเดียวครับไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้วันนี้ก็กินเจ๊แล้วครับ <laughs> เอ้ยมือใหม่หัดดักครับไม่หมานเท่าที่ควร ก็ต้องศึกษากันไปครับเรียนรู้กันไป อยู่เฉยๆก็ไม่ได้ลุ้นครับออกมาอย่างนั้นก็ได้ลุ้นได้เสียวครับ มามาหลังสุดท้ายครับ อาชึบโอ้โห อันนี้ไม่แห้วครับ แต่ดูตัวอ๋อ เอาละเอาละอย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับสะสมกันไปครับ พอได้อยู่ได้กิน อือหือ อันนี้หนูอะไรไม่รู้ จะมาดูกันชัดๆครับ มดแดงไฟครับ มดแดงไฟเยอะจัง น่าจะเป็นหนูครัวครับ ตัวเทา หลังสุดท้ายครับนึกว่าจะแห้วซะแล้ว ปากยังคาบอยู่เลยครับ ตัวรุ่นๆครับไม่ใหญ่มาก โอ้ยนึกว่าจะแห้วครับ อันนี้ห้าหลังได้ ห้าหลังได้หนึ่งตัวเอ้ยเมื่อกี้ห้าหลัง ไม่ได้ตัวครับหลังที่หกหลังสุดท้าย ได้หนึ่งตัวครับ ไกลกันพอสมควรครับ ยังดีครับ ได้น้อยก็ได้มากก็สะสมนะครับพอเราได้อยู่ได้กินครับ เราได้บางทีก็ได้ตัวบางทีก็ไม่ได้ครับ ถ้าได้น้อยก็สะสมสะสมแช่ตู้ไว้ครับพอพอได้กินแล้วก็ออกมากินครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนใน ยุคแบบนี้ครับอันไหนพอหาอยู่หากินได้ก็ทำไว้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องน้องใหม่อยู่ด้วยกันเป็นยาวครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ไม่หมานเท่าที่ควรครับแต่ก็ถือว่าสะสมไหมครับ ขอบคุณมากครับ